มามั่งสิอยู่ในเพลงอ่ะใช่ไหมคือ พี่เบิร์ดเนี่ยนะคะ เวลาเราเห็นเขาร้องเพลงมันหลากหลายอารมณ์ไปหมดอ่ะบทซึ้งซึ้งกินใจบทสนุกสนุกตายกันไปข้างหนึ่งอย่างเงี้ยคือเขาจะมีลีลาของเขาอะค่ะมันจะไม่ได้ไปทางใดทางหนึ่งอย่างเงี้ย มันคือเรื่องของเรื่องคือเขาพูดเพลงอะค่ะเขาสื่อสารพูดเพลงผ่านดนตรี เข้าใจไหมแต่ตอนเนี้ย คือ เนี่ยแหละเรายังอยู่กับความกลัวที่ทำร้ายตัวเราอยู่มากเราก็สร้างอะไรขึ้นมาเพื่อบังตัวของเราอยู่เยอะ ปูนต้องเอาตัวของปูนออกมาจริงๆอ่ะ จะ หอยหลอดจะคือเขาเรียกอะไรอ่ะ
จะหอยหลอดอาจารย์เอง
จะแหมคำนี้ก็ออกอากาศไม่ได้จะ ไม่ดีอย่างไรอ่ะ <laughs> จะเป็นคนไม่ดีบ้างก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องดีตลอดเวลาคือแบบ น่ะ
คนเรามันมีหลายด้าน โชว์ทุกด้านที่มีอยู่ แล้วเราจะรู้สึกสบายใจมากกว่าโชว์ด้านที่ดีแล้วเก็บด้านที่เลวไว้แล้วทำให้ด้านที่เลวมันเกาะกร่อนอยู่ในใจตลอดเวลา ข้างในมันจะขาดอะไร
คือมันมีกันทุกคนเหรอลูกคือครูก็อาจจะไม่ได้บอกว่าเราจะต้องมาทำตัวเลวใส่แต่ครูกำลังจะบอกว่า ในมุมที่ ไม่ต้อง nice มากและไม่มีพื้นเอาบอกตรงๆนะไม่มีพื้นที่ให้คนที่ nice ยืนในวงการบันเทิงนะลูก แต่ก็ไม่ได้ให้หลุมเลวคนเลวก็ไม่มีที่ให้ยืนเหมือนกัน คนจริงเท่านั้น
ถูก
คนที่จริงเท่านั้นที่จะอยู่แล้วอยู่ยืนยาว นะคะถ้าเมื่อไหร่ที่หนูไม่จริงกับตัวเอง ไม่จริงแม้กระทั่งไม่ว่าคือมันออกอะลูกมันออกในโชว์อะถ้าหนูไม่จริงกับตัวเองมันออกในโชว์ วันนี้ถามตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเราทำไปเพื่ออะไร นะเราพูดสมมุติเราพูดกับคนคนนี้เราพูดไปเพื่ออะไรเราปล่อยมุกเราต้องการให้เขาหัวเราะใช่ไหมหรือเราต้องการให้เขาสนใจเราใช่ไหมซื่อสัตย์กับตัวเอง ครูง้อครูปางและครูทุกท่านที่นั่งอยู่อย่างนี้ค่ะ ผ่านมาหมดแล้วอิจฉาทำไมเราจะไม่เคยอิจฉาถูกไหมคะ
มาก
เราเคยอิจฉาเอาถึงมากเลยนะ เราเคยอิจฉาเราเคยเรียกร้องความสนใจเคยโอ้โห ตัวเอเลยคนนี้ตัวเรียกร้องความสนใจเราเคยทั้งนั้นแต่เราจะก้าวข้ามตรงนี้ได้เมื่อเรายอมรับ แต่ถ้าไม่นะผมก็ไม่ได้เรียกร้องความสนใจผมก็ เนี่ยอยู่ยาว บอกเลย อันนี้ไม่ได้พูดถึงปูนคนเดียวนะพูดถึงเด็กๆคนอื่นด้วยนะ ถ้าหนูไม่จริงกับตัวเองหนูอยู่ยาวกับตรงนั้นน่ะ แล้วไม่มีพื้นที่ให้หนูยืนในวงการบันเทิงครูพูดเลย นะคะจริงเท่านั้นลูก นะแล้วก็ ย้ำอีกทีคือเด็กคนอื่นด้วยนะลูก ความกังวลไม่เคยช่วยใคร กังวลแล้วเราคิดว่าเราจะปลอดภัยเหรอแล้วดูผลลัพธ์เป็นยังไงหนักกว่าเดิม ถ้าสุดท้ายถึง The show must go on ทิ้งทุกอย่างช่างมันเว้ยสนุกกับมัน ดูซิมันจะเป็นไงเสียงแกว่งแกว่งช่างมันเรายังสื่อสารอยู่ นึกออกไหมคะไม่ใช่แปลว่าเสียงแกว่งณเวลานี้เราควบคุมอะไรมันไม่ได้แล้วต้อง go with the flow ค่ะไปกับตามสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไปพัฒนาหลังจากนั้นหรือก่อนหน้านั้น นะไม่มีพื้นที่ให้หนูมากังวลนะ โอเค เป็นไงล่ะเชิญค่ะเชิญ
ขอเสริมนิดนึงได้ไหมคะ ถ้าเราเป็นปูนนะ เราจะขอบคุณคุณแม่ด้วยซ้ำเพราะคุณแม่รู้ว่าจุดเด่นของหนูคืออะไร ทันทีที่เราได้เพลงอะค่ะ ไม่ต้องเปิดชื่อ เลยว่าใครร้อง เห็นพริกขี้หนู เราก็คิดว่าปูน ถ้าหนูจมจ่อมอยู่กับความกังวลความข้อเสียจุดด้อยอะไรก็แล้วแต่อะแล้วหนูลืมเห็นจุดเด่นของตัวเองจุดดีของตัวเองอะ ก็เป็นอย่างเงี้ย
คือ ตอนแรกว่าจะไปพูดในห้องคลาสรวมนะคะแต่ไหนๆก็พูดเลยเพราะว่าพอครูรู้สึกว่าหนูไม่ relate กับเพลงไม่เชื่อมโยงกับเพลงรู้สึกว่าไม่อินกับเพลงในขณะที่เพื่อนคนอื่นเขาเพลงเขามีเรื่องราวมี story กันถูกไหม ทีเนี้ยเหมือนได้คุยกับคุณครูท่านอื่นไปแล้วว่าแบบมันเป็นปกติลูกคือปูนเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวต่างๆนานาอยากโชว์ในมุมนั้นบ้างคือเรารู้ว่าเรามีศักยภาพฝั่งนั้นครูเงาะป้าแจ๋วพวกคนที่ทำการแสดงทุกคนเคยเป็นถ้าเกิดวันหนึ่งเราได้รับบทมาแล้วแบบเฮ้ยบทมันง่ายอ่ะมันไม่ขนามือฉันเลยอ่ะ เราก็จะมีภาวะแบบเฮ้ยแต่เราจะพังทันทีถ้าเราเฮ้ยยาวหน้าที่ของเราคือทำไงให้มันสนุกครูเงาะเคยเล่นเป็นดอกไม้ไม่มีบทพูดเลยอย่างที่บอกนะคะเล่นเป็นดอกไม้ค่ะ โปรเจกต์เสียงตลอดเวลาโฮโฮโฮไม่เคยมีบทพูดเลยนะคะไปซ้อมก่อนคนอื่นวิดพื้นทำทุกอย่างเป็นดอกไม้ว่ะนึกออกไหมคะฉะนั้นเราอะค่ะแต่เป็นดอก แต่ว่าทันทีที่เต้นออกมาเนี่ยนะ ฉันว่าฉันสวยเป็นดอกไม้ที่สวยสุด
ครูปรางที่เล่นเป็นกวาง
แต่ละคนดูซิเล่นเป็นธรรมชาติกันทั้งนั้นเลยเห็นไหมเป็นต้นไม้เป็นกวางเป็นสัตว์ป่าคือทุกคนอะเราต้องให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำหาข้อดีให้ได้ไม่ใช่คุณมาตีอกชกหัวแล้วอยากจะคิดว่าดราม่าอย่างเดียวเหรอเห็นเพื่อนดราม่าแล้วคุณจะได้พื้นที่เหรอมันไม่ใช่นะหนูนึกถึงสภาพดิโหถ้าซีนกำลังดราม่าคุณมาแบบสนุกคนเขาก็รักคุณได้ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องแบบโชว์ศักยภาพต้องมานั่งร้องไห้เดี๋ยวคนบางคนร้องไห้นะครูเคยบอกด้วยนะนั่งร้องไห้ครูบอกคัดคัดคัดครูไม่เชื่อไปไปนอนไป นึกออกปะ ร้องไห้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะแปลว่าเป็นนักแสดงที่ดีนะจ๊ะเฟกเยอะแยะจ้าเอานิ้วล้วงคอแป๊บนึงน้ำตาก็ไหลเนี่ยจ้องลมจ้องแสงแป๊บเดียวเดี๋ยวน้ำตาก็ไหลแต่เป็นต้อลมนิดหน่อยแต่ว่า นึกออกไหมคือ ใครก็ร้องไห้ได้นิ้วหยิกตูดตัวเองแป๊บนึงน้ำตาก็ไหล ไม่ใส่ใจอะไรกันนักหนากับไอ้เรื่องต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ทำของตัวเองให้ดีสิ เข้าใจปะ โอเค
อ่ะขอเชิญคุณครู
ขอโทษทุกท่านนะคะยาวเลย
ไม่เป็นไร คุณครูโรจน์เลยครับ
ก็ จะโดนมาเต็มที่เลยเกี่ยวกับเรื่องของการแสดง ทีนี้เราถามก่อนว่าปูนกังวลเรื่องเสียงสูงอยู่หรือเปล่าตอนนี้ณตอนนี้ยังกังวลอยู่ตอนนี้เราลดคีย์แล้วใช่ไหมครับคุณก้อง เราลดแล้วนะลดอย่างที่ปูนต้องการแล้วนั้นปูนยังติดความกังวลอะไรอยู่
มันก็ตัวนั้นตัวเดิมเลย
โอ้
มันเหมือนแบบ
จริงๆแล้วอะไรรู้ป่ะปูนเอ้ย
ครับ
ปูนร้องเพี้ยนสูงในโน้ตตัวสูง มันสูงกว่าที่เราต้องการอีกปูน
ครับ
มันสูงกว่าที่เราต้องการ
มันเพี้ยนนะครูเหมือนแบบพออาจจะชินกับซ้อมตัวเก่าด้วย
ก็นั่นไงเป็นเพราะปูนเนี่ยไปคิดว่าตัวเองฉันทำได้เท่านี้ แล้วก็ยืนยันนั่งยันนอนยันนะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีเสียงที่ไม่ได้ต่ำต้อยติดดินอะไรเลย แต่ปูนอยู่ใน safe zone เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอเควันนี้ผมได้รู้ว่าเธอไม่สบายใจในเรื่องคีย์รถรีบลดทันทีนะเพราะว่าให้เธอได้รู้สึกสบายใจก่อน นี่เราทำให้เธอสบายใจแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลละครับตอนนี้มันไม่มีความกังวลตัดเรื่องเสียงออกไปได้เลยแล้วไปทำเรื่องการสื่อสารเรื่องโต้งเรื่องเต้นเนี่ยอันนี้เราทำให้คุณสบายใจมากที่สุดแล้วตอนนี้นะครับเราลดคีย์ลงมาแล้วครึ่งเสียง ตามอย่างที่ปูนขอมาแล้วก็ทำได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้ยินเมื่อกี้นี่คือมันเพี้ยนสูง พอเราลดปุ๊บปูนเพี้ยนสูง และทำท่าทีเหมือนจะร้องคีย์ original ได้ดีด้วยอันนี้คือสิ่งที่เราได้ยินว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นพอมันลดคีย์ลงมาแล้วครึ่งเสียงเนี่ย โอเคenergy มันเลยไม่มี มันเหมือนโรดพูดแบบนี้ในเพลงธรรมดาเผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้มันเป็นไงกับเผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้มันแรงกว่าเท่านั้นเองอันนี้ฝากไว้ให้ปูนคิดเท่านั้นเองว่า อย่าอยู่ใน safe zone ของตัวเองมากจนเกินไปเราเป็นคนมีความสามารถ เราเป็นคนมีความสามารถแล้วเราเช็คในเรื่องของเทคนิคแล้วว่าปูนเป็นคนมีความสามารถมาก ปูนไม่ใช่เป็นคนด้อยกว่าพรรคพวกเพื่อนฝูง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแต่ณวันนี้เราทำให้ปูนสบายใจขึ้นแล้วกับในเรื่องของคีย์นะครับเพราะฉะนั้นตัดความกังวลเรื่องนี้ออกไปได้แล้วแล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องที่ครูเงาะพูดแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะมีครูแดนซ์
หนึ่งก้อนใหญ่ๆ
ลองดูครับ
มีอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับเอาฮะ
มีคำสั้นที่มันน่าจะสั้นต้องสั้นกว่านี้อีกหน่อยอะค่ะก็คุยกันนะครูก้องว่าเพลงนี้จังหวะมันช้าลงหรือเปล่าแต่ว่าครูก็คิดว่าเอ้ยมันไม่ช้าหรอกแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาร้องคำเยอะ
น้องยืด
คำมันยาว
มันยืดไปยาว
มันเลยฟังดูเหมือนช้ามันยืดยืดมันไม่สนุกอะไรเงี้ย แล้วก็ประกอบกับหลายๆอย่างที่คุณครูแนะนำมาทำให้เพลงนี้แบบฟังดูสนุกขึ้นเพราะว่าเสียงอะไรมันโอเคแล้วอะเสียงดีค่ะ
คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณสนุกแล้วหรือยัง
เนื้อเสียงก็ดี
แค่คำเดียวเองสนุกแล้วหรือยัง
กังวลอยู่
ถ้าสนุกแล้วเนี่ยทุกคนจะเชื่อว่าเราสนุก แต่ถ้าเรายังคิดว่าเฮ้ย
ใช่
จะทำยังไงดีออกมาก็มองคุณครูละ ใช่ป่ะอย่างที่คุณครูเขาบอกมองกลัวผิดละเนี่ย
ว่าถ้าอย่างในเรื่องของการแบบฟังเพลงของครูเนี้ยครูรู้สึกว่าถ้าผ่านเรื่องนั้นไปได้เพลงนี้สนุกเลยอะแค่นั้นเอง
ไม่ต้องเต้นท่าอะไรก็ได้วิ่งมากระโดดกระโดดกระโดดครูก็เชื่อแล้ว
ใช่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 
ไม่มีสเต็ป
นะสนุกเชื่อตัวเองก่อนว่าทำให้สนุก
ใช่
อ๋อครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่ง คุณครูบอกเขายังไม่หมด
ก็มี สิ่งหนึ่งที่คิดมาตลอดสำหรับตัวพี่นะครับว่าโลกนี้มันถูกดำเนินไปด้วยความเชื่อ หลายๆอย่างเราเชื่อไปเอง ทั้งที่เราอาจจะไม่รู้ความจริง บางครั้งนักแสดงหรือแดนเซอร์อย่างพี่ก็ต้องเต้นในแบบที่พี่ไม่ถนัด แต่ถ้าเราไม่เชื่อตัวเองเลยอะทุกอย่างมันจะ ไม่เหลืออะไรให้คนเชื่อเลยให้คนดูเชื่อ ณตรงนี้มันจำนวนน้อยแค่นี้ถ้าเราเชื่อสุดๆกับ character ที่คุณครูใส่ให้ไม่ว่าจะเป็น